คลิปนี้จะมาสอนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Linkpoon และวิธีใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง iPOC i59 กันค่ะ วิธีดาวน์โหลดเป็นยังไงแล้วการใช้งานเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้าเมนูค่ะ จากนั้นเลื่อนไปเรื่อยๆจนเจอเมนู พี ที ที Store จากนั้นกดเข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ กด Search Linkpoon และกด Search ได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นสองโปรแกรมนี้ให้กดดาวน์โหลดที่สีฟ้าหรือแฮมนั่นเองค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มาเข้าแอปกันดีกว่า เมื่อโหลดตัวแฮมเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นว่าเป็น Linkpoon สีฟ้าแบบนี้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยกด agree and continue นะคะ รอเขาแป๊บหนึ่งค่ะ ทีนี้เนี่ยก็จะขึ้นเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วค่ะ โดย Linkpoon นะคะ สามารถ standby ได้สองช่องสัญญาณค่ะ สามารถเลือกช่อง เอ บี ได้ตามสะดวกเลย ถัดมาเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่มีชื่อว่า ดี ดับเบิลยู หรือ Dual Wet นะคะ โดยฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถรับฟังได้สองช่องนะคะ หรือถ้ากดอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะกลายเป็น เอส ดับเบิลยู หรือ Single Wet รับฟังได้ช่องเดียวค่ะ ในส่วนของขวาล่างนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีรูปกลุ่มแล้วก็มีจำนวนตัวเลขอยู่ด้านหลัง มันคือจำนวนสมาชิกของคนที่ออนไลน์อยู่ในช่องนั้นค่ะ เราสามารถกดเข้าไปนะคะ เพื่อดูได้ว่ามีใครอยู่ในนั้นบ้างค่ะ เท่านี้เนี่ย Member List ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีใครอยู่ในห้องนี้บ้าง ส่วนฟังก์ชัน วี เอ็ม นะคะ หรือฟังก์ชัน Link Mode เนี่ยกำลังจะมาในอนาคตค่ะ ฟังก์ชันถัดมาคือฟังก์ชันล็อกค่ะ ตามชื่อเลย เรากดหน้าจอไปเนี่ยมันจะไม่มีอะไรขยับนะคะ เพราะว่าล็อกหน้าจออยู่วิธีแก้ก็คือกดเข้าไปตามเดิมทีนี้ก็สามารถกดได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ส่วนการจูนช่องสัญญาณก็ทำได้ง่ายๆ กดเข้าไปที่ช่องที่เราต้องการ จากนั้นเนี่ยกรอกตัวเลขเข้าไปค่ะ อยากได้ช่องเป็นช่องไหนเนี่ยกดได้เลย จากในคลิปจะเป็น สองสี่ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะอยู่ห้อง สองสี่ห้า แล้วค่ะ ส่วนใครนะคะอยากแก้ชื่อเครื่องก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามี แปดศูนย์สี่ เป็นตัวเลขตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ฟันเฟืองค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลข call sign ของเราใช่ไหมคะ กดเข้าไปอีกครั้งค่ะ จากนั้นกดที่ modify info ค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาที่หน้าที่เราสามารถแก้ไขได้นะคะ ให้เราเนี่ยกรอกเลข call sign หรือว่าชื่อ call sign ของเราเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยให้กด Submit นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้เนี่ยชื่อ call sign ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งนะคะ แล้วมันก็จะไปขึ้นอยู่ที่บนซ้ายแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ เอ็น ดับเบิลยู ดี วิทยุสื่อสาร หรือโทร ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด ทาง ไลน์ แอด หรือกับทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ความสำเร็จของคุณด้วยโซลูชันของเรา บ๊ายบายค่ะ